ขออนุญาตลง
ต้องนั่งครับ
ที่เป็นโซเชียลมีเดียทานนะปวดตรงไหนลูก
ก็ปวดขาครับ
ปวดขา
ครับ
ฮะปวดขาที่บนมอง
ไม่ใช่ก็
ยังไงอะ ตกลงยังไง
ปวดขาก็ปวดหลังครับ
อ๋อปวดขากับปวดหลัง เอาอีกไหมลูกชอบไหมไม่ใช่ละ อย่าเปิดตัวใช่ไหม กดดัง นี่ก็ไปทำสัก เป็นไรเนี่ยขออนุญาตนะขออนุญาตเท้าวางหน่อยนะ พี่ดูว่าเป็นไร นี่สมเด็จองค์ปฐมบอกมันดีอยู่แล้ว เอาเงินให้พ่อแม่บ่อยๆเดี๋ยวก็รวยนะแสดงว่าเป็นเด็กดีคนนี้ กตัญญูใช่ไหมดูแลพ่อแม่ใช่ไหม เขาดีอยู่แล้วแค่กระดูกหลังเคลื่อนเอง น้องยังปวดอยู่ไหมตอนนี้
ครับก็ดีขึ้นแล้วครับ
ฮะ
ก็ดีขึ้น
ไม่ต้องถึงอาจารย์พี่นะ โอเคทำบุญได้200นะ
ครับ
เดี๋ยวดูที่โล่งไหม เนี่ยจริงใส่พระในแกก็โล่งแล้วหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูท่านก็แผ่เจ้ากรรมให้ นั่นน่ะพี่ก็จะเอามาใส่พระทุกคนน่ะเห็นไหม เพื่อให้ท่านแผ่ไประดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยอัดพลังข้างหลังอีกทีนึงดีขึ้นไหมโอเคมา โชคดีนะ ปลอดภัยนะรวยเยอะ